สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรีประชุมกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันเพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องประชุมเรือนรัศมีรัศมีบุรี อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ดุรงค์ฤทธิ์ ศิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันเพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายนิกรศรีสุพัฒน์ศึกษาธิการจังหวัดสระบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นของการศึกษาจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อการสร้างโอกาสความเสมอและความเท่าเทียมทางการศึกษาช่วงวัย ซึ่งได้มีการพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารสารนิเทศของนักเรียนและบุคคลเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กที่ออกกลางคัน และส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษาโดยจัดทำแผนการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาของจังหวัดสระบุรีสนับสนุนขับเคลื่อนดำเนินงานของส่วนงานที่เกี่ยวข้องตามแผนและติดตามผลการดำเนินงานรวมถึงกำกับดูแลให้การสำรวจข้อมูลและบันทึกข้อมูลของเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษาของจังหวัดสระบุรีสารนิเทศมีความเป็นปัจจุบันรวมถึงการสนับสนุนให้มีการนำข้อมูลจากระบบใช้ในการดำเนินงานติดตามและการให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย